พี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีสสดจักโมงอะไรเนี่ยโอ้ยสี่โมงครึ่งขึ้นเก่าค่ะกินเข้าสวยมาค่ะวันนี้มีเมนูหนึ่งปลาแล้วค่ะเนาะนะี่ค่ะมีปลาก็มีพักลหลายๆอย่างนะคะเนาะแก้วกับเดรสดำๆดต้งสีแก้วอันนั้นเลยคะ่ะเด้อ แก้วอ่คอนเล่าค่ะคนเล่าคนเห็ดน,นะคะแล้วคนเห็ดลงยูงทูบก็ได้เรียนแบบน้องเพิ่งแก้ว <c oughs> อันอันแบบพริกอันพริกเขียวข้าวเหนียวค่ะมา่ค่ะกินข้าวฝ่าวกินข้าวฝ่าวสิบเพศงานค่ะ

ฝ่าห้อง,งฝ่าห้องเบิดเกิดนอนฟังนอนฟัง,งเสียงเสียงฝนเสียงฝ่าโอ้ยมีความสุขก็พริกหยวกครับพริกหวาน Que saldique, tangro, ¿Qué tan soy? más de una cucaracha ¿Sí? de un pisotón? y sí, que estaba descalzo. Mm, no lo quiero esperar. tan soy? más de una ¿Sí? de un pisotón? Sí, que... estaba descalzo. Mm, ir por aquí? No lo te น้ไปอาบน้ำอาบน้ำซาผมมีน้ำพวกมึงคงาตขาว ก็อันนี้แล้วก็ใส่กระปุกเอาไว้ค่ะที่ในร้านหมูใส่ตู้เย็นไว้ห่อนเมื่อยห่อนหววหัว คนจีนคนจีนเอ็มถือแขกงานเอมทาประเทศจีนนะค่ับบ้า ไอ้ก็ใช่ไหมอินฟโฟมาตติโก่อซี่ค่าเกินแล้วค่าเกินค่าเกินภาษาไทยอื่นยังไม่กับมึงคนจีนสองคนโดนจับครับโดนตำรวจอเมริกาจับเนะตำรวจอเมริกาจับกพาเขาไปแขกขอมูลแล้วก็วกยาน,นะะั้งหม ไิษัตยายาอเมริกาครับลอย่างครับหลา,ายบริษัทอยู่คับฝึกจับสองคนคนจีน

เนื้อฝ่า <presidency> ยัง <ç> มีฝ่าเนาะเก่งปัญญาเก่งปัญญากับมีคนเก่งกว่าถูกจับติดกุบไป ทัมกันทั <qu> <bah> <who> ้งประเทศเลยนาะประเทศเปิดมาเ็น่นอนเบซิโนเอสเปนยรนช่เบซิโนเอสปน้เบสิโนเอสเปนยร์อเบซิโนเสปนเ้ยเฟเบสิโนเอสเปียรกเตอมาัปุตุกาโปรตุกเอ็มปรตุเกตนะ เฮปเปอร์ตะเกีะกจะตึงขึ้นกันพวกค่าเกินนี่แหละพอไปเกิดมาโดนอินเทอร์เน็ตมาเขืดอนไปเห็ดแ๋ยว,ว่าเอาเจียวกับเรื่องไฟปุงไฟป่าเนี่ยมูฟเฟ่อนู่ยไว้ยุดเลยเห็ดตลอดเลยงานเพราะเห็ดแทบ มูซามีเห็ดงานให้ทางบริษัทอินเทอร์เน็ตบริษัทอินเทอร์เน็ตไขว่าไอ้ไพ์ที่แบบว่าไอ้เกี่ยวกับปวกข้อมันีหรอข้อมันถือไอ้ไม่กับบอาบอกจะเส้วอย่างไรเนาะปวกข้อมีตื่นนะคะับปวดตัวเนียยค่าเกินแล้วเนาะตัวเนี้ยให้มันจบ ໂຕເອີເ <offered> ດ <aid> ີ້ມາຊິມີເງິນມີຂາຍຫວັງເງິນເงິນໃສ່ໃນອິນເຕີເນັດເພິ່ນເຫັນເງິນຍັງບໍ່ມນຕเเມລນ મો ເຂນຕຕອນກມ เด่นตัออินเทอร์เน็ตบิตคอยน์บิสคอยน์เงินบิสคอยินสามาซื้ออะไรทุกอย่างสินะบางครั้งเขาเห็นเห็คล้ายๆว่าเออประเทศเจ้าสิเขาเห็นไฟฝ่าประเทศเจ้าดับอย่างสิเออต้องใจเงินสามารถอันนี้นะแต่ขั้นใจเงินมาก็สามารถซื้อได้ยังทุกสิ่งทุกอย่างสินะอืมมั่มีไรครับเงินบิสคอยน์นะครับ่ฟนครับ นมเลไอิงกฤษไปย่ญญองอีวันแล้วถามยากเนี่ย้าใส่หัวฝังแล้วฟังเพ่นตั้งตัง้งคือไ,อไอม่ค่อยอัมนมอ่ะมากกวอิ่มแล้วไปแล้ว ไปไว้แล้วทำไมนองปอไปอาบน้ำค่ะปอเพล็กงาน,นม่นหูหูนะเพราะจ้าตีหัวมันมีเงินมันมีเงินซื้อเงินบิสโกอินเนาะนเงินในไอในอินเทอร์เน็ตในปวกไปว่าค่าเกินพวกที คลายว่าไปคลายว่าไปแต่ไ,ไฟฟ้าดับเออตรงตรงเอาคาคาแบบแค่คลายว่าเกิดมาภาษาไทยก็เกินเนี้ยกาะคาเอค่าไทยเองสินะโอ้นนเนาะเงยไหลายมันยังมีโอนคู่มือนี้หลกเนาะหลกขนนเขาเนาะท่านสมัย ถามกับบ๊อกวันเนาะถามกับบ๊อกวันยิ่งแบบคุยกับเรานี่โม่เราเห็ดไอ้เกี่ยวกับพวกไอ้โฟมาติโกต่เบียนเนาะพวค่าเกินค่ายังอีกแหละพอเขาเดินมาทางหลานนี่เนาะ thế thểบริษัท đại bật hết, công an thểบริษัท cũng bồi nhơn hơn đơn đại nha, บออ่อยนั้นเนาะอืเห็ดดีๆเย่าียเนาะจัดแต่ไม่งานเห็ดตลอดเนาะอืขั้นเห็ดแบบกีกับก็หวานอะให้มาถึงจับทุกประเทศมีเวิรนะ์ดต่าเนาะ จังไงมากกว่าพอดวเพ่นอยากอะไรคนอยากเี่นคนอยากใหญ่เพิ่คนอยากอเี่นอะคนอยากเป็นคาเกินเธอสาวอ้วให้เจ้าเก่งกวนี้กันหรืออะไามัสังาเกินเข้าบริบาันั่นแหละเขาเขาไม่เตือนเขาเกงแน่พันนกเยมากหูมากเห็นอมากกว่อยากหูอยากเข็ุกทุกยางอืเขาเป็นเป็นมูผู้หนั่นผู้นี่แน่ ภาษามาสิเป็นเึ่นเกมได้ทั่วทั้วมูลไอ้แบบว่าโลกเนี่ยไม่กลับไปได้สิไปญี่ปุ่นสิไปยังมันก็ไปได้ไปเป็นโมเขาพอเป็นโมเขาหล่ะกันุดเล่นเล่นแล้วก็คุยภาษาอังกฤษมันก็คุยได้ภาษาอังกฤษมันก็พิมพ์ได้เล็กน้อยก็พีภาษาสเปนก็พิมพ์ได้ภาษาอังกฤษมันก็บอกด้แต่ถึงบอกเค็งได้มันก็บอกเป็นก็ฟังเข้าใจนะภาษาสเปนก็บอกได้ภาษาบางขางภาษาเม็กซิโกนู่นนี่นะอู้ ไปมันเบอกมันฟังมันเบอกแบบนี้มันมาทำบัลดาอู้เด็กหน่อยเนาะอยากหูวอยากเห็นอยากเงี่ยนอยากขนาดเกมหนวดเกมนี้ไปคอแบบว่าเล่นคอเป็นหมูเขามันมาไหลเรี้ยงพอในพอมันหดบปหัวบางเดอมันมาสอนพอมันสัามันเรียนในยูทูบเขาเบื้องยูทูบเบิ้งหนวดเบิ้งนี้คอนหลนเนาะก็เก็บน้ำเขาอูเล็กหน่อยคุ้มกว่านี้ ็หอมมากอ่ะอืเอาไปเนาะแก้วเสียบอยู่ค่ะแต่ไม่ค่อยเผ็ด